สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าขณะที่ผมนั่งอยู่ในสวนกล้วยไม้แห่งไหนหรือไม่อย่างไรจริงๆแล้วอยู่ใจกลางเมืองนี่เองครับที่ช่องสามเรานะครับวันนี้ข้างหลังของผมจะเป็นบรรดาสายพันธุ์กล้วยไม้ไทยที่มีความสวยงามตระการตามีกลิ่นหอมด้วยถ้าหากว่าเป็นนักเล่นสายพันธุ์กล้วยไม้ก็จะรู้ว่านี่เป็นกล้วยไม้ระดับคุณภาพระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับต้องยอมรับนะครับว่ากล้วยไม้ไทยนั้นแม้จะยังมีมีมูลค่าในการส่งออกเพียงแค่ประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐผมเอา สามสิบสาม บาทคูณปีหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านแต่ว่าเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในวงจรของการปลูกกล้วยไม้นั้นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกกล้วยไม้ทั่วไทยกว่า สามพัน ราย ปลูกเสร็จส่งออกก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า รายแต่เชื่อไหมครับว่าถอยหลังไป สี่ ปีนั้นอุตสาหกรรมในการปลูกกล้วยไม้ไทยนั้นมีทั้งข้อจำกัดโดนทั้งภัยพิบัติทุกรูปแบบครับ วันนี้ผมเรียนเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้สำคัญหลายประเด็นที่จะพูดคุยกันนะครับท่านแรกก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณปีติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยาและอีกท่านก็คือคุณทศพลเจริญสุขใสสหกรณ์กล้วยไม้ไทยจำกัดนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมว่าเราน่าจะนั่งคุยกันในสวนหอมๆมากกว่านี้นะฮะ เพราะกล้วยไม้ไทยเป็นสิ่งที่คนไทยชอบฝรั่งมังค่าก็ชอบแต่ว่าที่ผมพูดไปถึงปัญหาที่ผ่านมาอย่างนั้นเนี่ยผมเรียนถามท่านรัฐมนตรีก่อนว่าการที่เราจะพัฒนากล้วยไม้ทั้งหมดต่อไปนี้เนี่ย เราต้องวางแผนกันอย่างจริงจังและปฏิบัติลงมือกันแบ่งเป็นกรอบเวลาสั้นกลางและยาวมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ปัญหาที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ได้ทั้งนั้น
อืม
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือเรามีคนแข่งมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วคนแข่งเนี่ยผลิตสินค้าซึ่ง ด้อยคุณภาพกว่าเรา
อ๋อ
ในตลาดล่าง
เลยฮะ
ฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือทำอย่างไรเราจะ หนีตลาดนี้ให้ได้
อืม
ก็ เป็นวิธีคิดว่าต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยอันนี้เป็นสิ่งแรกที่ต้องทำเลย
โจทย์แรกเลยนะ
โจทย์แรกเลย
อ่า
อันที่สองเนี่ย ตลาดในประเทศเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีคนแย่งเยอะเพราะว่ามีดอกไม้มาจากที่อื่น
อืม ใช่ครับ
มีดอกไม้ที่นำมาจากประเทศเมืองหนาวประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ รสนิยมของคนไทยก็เปลี่ยนไปนะฮะ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะ
ว่าไม่รู้ดีหรือไม่ดีแต่ว่าความเห็นของผมก็คือว่าต้องรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยใช้กล้วยไม้ที่ผลิตในประเทศให้มากที่สุด
นี่โจทย์ที่สอง
โดยหลักนี่ดูสิเอามาตั้งแล้วไม่เห็นแพ้ใครเขาเลยถ้ารู้จักทำให้เรียบร้อยทำให้ดีนะฮะ
ถูกครับ อืม
แล้วโจทย์ที่สองก็คือสร้างตลาดภายในประเทศให้ดี
ครับ
นะฮะ โจทย์ที่สาม ก็คือเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการตลาด
อันนี้สำคัญนะฮะ
คือขณะนี้เนี่ยตลาด เดิมของเราเนี่ยคือตลาดที่ที่ปากคลองตลาดเนี่ย
ครับ ปากของตลาดใน
ครับ
ก็
ประเทศ
หดลงนะเพราะมีสินค้าอื่น
เยอะ
แล้วก็ขายได้เฉพาะในตอนกลางคืนเท่านั้น
ถูกครับ
เราต้องพยายามหาตลาดให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดการซื้อขายสินค้าให้มากยิ่งขึ้น
อืม
แต่นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นตลาดกลางจริงๆเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีนะไอ้สองอันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำที่อตกเพราะมีพื้นที่ทำอยู่แล้วแล้วก็เป็นจุดที่มีคนสนใจด้วย
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามซึ่งเราจะทำนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็คงยังจะต้องมีการขยายตลาดไปในภูมิภาค
ครับ
ในพื้นที่อาเซียนในตลาดต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะก็มีสี่ประเด็นซึ่งเราจะต้องทำครับ
ใช้เวลานานไหมครับสี่ประเด็นเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยจะต้องเห็นผลภายในปีที่จะถึงเนี่ยนะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตลาดส่งออกหรือว่าตลาดที่
อืม
เป็นตลาดเดิมของเราอยู่แล้วเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงแล้วในประเทศเนี่ยควรจะต้องมีการใช้ให้มากยิ่งขึ้นให้ได้ครับ
ครับครับ
อืมที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ว่าสี่ร้อยล้านเหรียญสหรัฐสำหรับตลาดส่งออก
ครับ
ถ้าทำได้อย่างนี้รัฐมนตรีมั่นใจไหมครับว่ามูลค่าตรงนี้มันควรจะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าไหร่
ผมคิดว่ามูลค่ามันควรจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้ไม่ใช่อาหาร
ใช่ ใช่
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่อาหารนะไอ้
ถูกเลย อ่า
คนที่ซื้อของพวกนี้มันคนอีกประเภทหนึ่ง
ถูกอืม
นะเพราะว่าเขาดูทางด้านศิลปะดูทางด้านชื่อเสียงดูทางด้านความสวยงามดูทางด้านคุณภาพดูเรื่องสี
อืม ถูก ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยทางเดินเนี่ยมันต่างกันกับตลาดสินค้าอาหาร
ใช่ครับ
นะนี่ก็เราก็มีโอกาสเยอะมากถ้าถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะเดินสายเรื่องการขายตลาดสามารถจะทำเรื่องตลาดกลางสามารถจะปรับปรุงคุณภาพอย่างรวดเร็วซึ่งผมเชื่อเลยว่าสหกรณ์ผู้ผลิตนี่สามารถทำได้ถ้าเขามีตลาดจริงๆ
ครับคุณทศพลคิดยังไงพอได้ยินอย่างนี้ว่ามีแนวทางจะทำอยู่สี่ประเด็นใหญ่ๆภายในหนึ่งปีควรจะเห็น
ครับก็ เห็นเห็นเห็นดีด้วยนะครับเพราะว่าที่
อ่าฮะ
การที่รัฐบาลมองเห็นความสำคัญของเกษตรกรชาวสวนกล้วยไม้นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมา เกษตรกรชาวสวนกล้วยไม้เนี่ยประสบปัญหาเรื่องตลาดในการส่งออกเพราะปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
มีผลกระทบจากเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจโลก
ถูก
ทำให้ความต้องการของกล้วยไม้ไทยเนี่ยน้อยลงไป
ใช่ครับ
นะครับจากเดิมที่กล้วยไม้ไทยอ่ะ เป็นประเทศที่ผลิตกล้วยไม้ระดับต้นๆของโลกนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ก็ถือว่าระดับต้นๆอยู่แต่ว่ามูลมูลค่าการส่งออกปริมาณการส่งออกน้อยลงไป
มันน้อยลงน้อยทั้งปริมาณและมูลค่า
น้อยลงไป ครับ
โอ
น้อย้ลงไป
อ่าฮะจริงๆมองไปเขามองว่ากล้วยไม้ไทยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทยซะด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่ใช่
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มมันเท่าที่ควรจะเป็น
ก็ก็นั่นก็อีกส่วนนะครับ
อืมครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงอย่างเงี้ยกลับมาที่ประเด็นตลาดในประเทศ
ครับ
นั่นคือทำไมจึงจะต้องมีการให้ตลาดในประเทศเนี่ยมันโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะ
เอ่อทางทางตัวเกษตรกรนะครับ มองกำลังมองคิดว่า ถ้าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้
อืม
ชาวสวนเกษตรกรชาวสวนกล้วยไม้จะอยู่ยากขึ้นทุกวัน
ครับ
นะครับเราไปพึ่งตลาดเมืองนอกซะเยอะนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่ไม่ปลูกฝังการใช้กล้วยไม้ของในประเทศให้มากขึ้นนะครับ
อืม
กล้วยไม้ไทยนะครับเราเราเรียกว่าไม่แพ้ ดอกไม้อย่างอื่นในโลกนะครับถ้าเราไม่ได้รณรงค์
อืม อืม
ปลูกจิตสำนึกหรือหรือรณรงค์ให้คนผู้ใช้กล้วยไม้ไทยเนี่ย
อืม
คนไทยก็จะไปใช้ดอกไม้ต่างประเทศ
เข้าใจอืม
นะครับเพราะดอกไม้ต่างประเทศก็นำเข้ามาจากที่อื่น
ครับ
ผมก็อยากให้คนไทยด้วยกันเนี่ย
อ่า
อุดหนุนกล้วยไม้ไทยด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ แล้วงานตลาดนัดไม้กล้วยไม้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะช่วยให้คนไทยเห็นและมีจิตสำนึกยังไงที่จะมาดูกล้วยไม้ไทย
งานนี้นะครับผม จะนำเสนอในในรูปของสหกรณ์นะฮะจะนำเสนอเลยนะ สหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยเนี่ย จะนำกล้วยไม้ซึ่งเป็นคุณภาพพรีเมียม
ครับ
คุณภาพส่งออกนะครับมาตรฐานการส่งออกเลยซึ่งไม่เคยขายในประเทศเลย
อืม ไม่เคยขายในประเทศเลย
ไม่เคยมีงานแบบนี้ที่ขายในประเทศเลย
แต่นี่จะเป็นครั้งแรก
ครับเป็นครั้งแรกให้คนไทยให้เห็นเลยว่า
อ่า
ของสินค้ากล้วยไม้ไทยมีดีไม่แพ้ที่อื่น
อืม
ให้ประชาชนที่สนใจทั่วไปเลยครับมาชมนะครับว่ากล้วยไม้คุณภาพส่งออกเป็นอย่างไร
อืม
นะครับอันนี้เป็นของของของดีของพรีเมียมนะครับ
ครับซึ่งเชื่อว่าตลาดในประเทศจะเกิดขึ้นกับตลาดส่งออกที่เรามีอยู่แล้วและมันจะโตไปด้วยกัน
ครับ
ผมกลับมาตรงประเด็นปัญหาที่ผมพูดไปตอนต้นรายการโดยเฉพาะปีนี้กำลังสดๆร้อนๆเลยคือปัญหาน้ำเค็มหนุน
ใช่ครับ
และแรงที่สุดในรอบหลายปี
ครับ
ท่านรัฐมนตรีตามเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ มันเกิดขึ้นเฉพาะจุด
อืม
นี่ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปีนี้เนี่ยน้ำมันแล้ง
ครับ
เวลาเราส่งน้ำมาเนี่ยเราส่งมาตามคลอง
ครับ
สาเหตุอันหนึ่งก็คือว่าผู้ที่ปลูกข้าวเนี่ยดูดน้ำ
นะ
ออกไปซึ่งซึ่งก็เข้าใจได้นะฮะ
ครับ
ผมก็สั่งให้กรมชลประทานเนี่ยส่งน้ำมาเพิ่มเติมนะซึ่งกำลังตรวจสอบไอ้
ครับ
ปริมาณเกลือปริมาณความเค็มในน้ำอยู่นะให้สามารถรักษาได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วถ้าเผื่อว่าทางฝ่ายสหกรณ์หรือใครเขาร้องมาอีกเราก็ต้องแก้เป็นจุดๆๆไปเพราะว่าแก้ทั้งระบบเนี่ยขนาดนี้ ค่อนข้างจะมีปัญหา
ครับ
อันที่สองคือเราได้สร้างประตูระบายน้ำที่สำคัญสำคัญ แต่บังเอิญมันจะเสร็จภายในสองปีนะฮะ
โอ้ใช้เวลา
นี่ในปีแรกเนี่ยก็เลย ชาวบ้านก็ช่วยกันเองบ้าง
ครับ
บางครั้งเราก็ขอ กำลังจากทางรัฐบาลบ้างบางครั้งก็ให้ผู้รับเหมาเองนั่นแหละนะ
ครับ ช่วยด้วย
ช่วยปิดประตู เพื่อป้องกันน้ำที่จะเข้าไปซะก่อน
น้ำ ครับ
แต่ว่าเชื่อมั่นว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่ในขณะนี้นะ ยังเพียงพอที่จะ ผลักดันน้ำทะเลนะฮะแต่ก็อาจจะมีปัญหาบางส่วนซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็หากำลังหาวิธีการที่จะ เอาน้ำจากที่อื่นเนี่ยมาช่วยช่วยอยู่ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากปีนี้ก็อยากจะ บอกคนไทยทุกคนนะ
ครับ
ว่าเราต้องต้องช่วยกันนะฮะ
อ่าฮะ
ต้องต้องใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะว่าเมื่อปีก่อนโน้น
อืม
เราใช้น้ำของปีนี้ไปเกือบหมดแล้ว
หมดแล้ว
วิธีแก้ก็มีสองวิธีในขณะนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมกำลังสั่งกรมชลประทานให้
อืม ครับ
ให้ร่วมมือกับกรมอื่นๆเนี่ยที่สามารถจะใช้น้ำประเภทอื่นได้
ครับ
แต่ว่าการที่จะใช้น้ำไปปลูกกล้วยไม้เนี่ยก็ต้องทดสอบนะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าน้ำอะไรไปปลูกได้นะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับสังคมเหมือนกัน
ครับ ครับฟังอย่างนี้จากท่านรัฐมนตรีเรื่องการแก้ไขปัญหาแนวทางน้ำทะเลหนุนเนี่ยในฐานะตัวแทนสหกรณ์มั่นใจไหมฮะปัญหานี้จะไม่กลับมาอีกหรือตอนนี้ต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด
คือคือเรื่องปัญหาน้ำทะเลหนุนไม่มันก็ยังไม่มั่นใจทีเดียวนะครับเพราะว่า สิ่งที่ที่ไม่เคยเกิดมาก่อนยังเกิดได้นะครับ
อ่าถูก
เอ่อเมื่อปีห้าสี่เนี่ยชาวสวนกล้วยไม้ทุกระทมจากปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับ
ใช่
ปีห้าห้าห้าหกชาวสวนกล้วยไม้ ต้องใช้งบประมาณลงทุนในการสร้างคันล้อมแต่ละสวนแต่ละสวนเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม
ใช่ครับ
พอปีห้าเจ็ดต่อห้าแปด
น้ำเค็ม
ปัญหา น้ำท่วมไม่มีแต่ปัญหาน้ำเค็มขึ้นมานะครับเกษตรกรชาวสวนกล้วยไม้ลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับ
ใช่
โดนผลกระทบน้ำเค็มขึ้นมาไม่สามารถเอามาลดกล้วยไม้ได้
ครับ ครับ
น้ำเป็นปัจจัยหลักซึ่งกล้วยไม้ต้องใช้แทบทุกวันนะครับในเมื่อน้ำไม่สามารถเอามาใช้ลดกล้วยไม้ได้เนี่ย แหล่งที่มีอยู่ใช้ไม่ได้จำเป็นต้องไปใช้แหล่งที่อื่นมาลด ตอนนี้ก็ได้ทางทางภาคราชการนะครับกรมชลประทานก็ได้ส่งรถบรรทุกน้ำ
ครับ อ่าฮะ อ่า
ไปไปให้บ้างบรรเทาเยียวยาไปบ้างนะครับ
ครับ
พื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากนะฮะแล้วก็
ถูกครับ
ชาว ชาวบ้านเนี่ยก็ โดนมาสองสามปีติดต่อกันแล้วผมผมได้สั่งการไปแล้วเมื่อเช้านี้
ถูกครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ไทย
ครับ
รวมถึงประชาชนที่นิยมชมชอบกล้วยไม้ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าโอ้เหมือนกับเป็นพืชพันธุ์หรือไม้พันธุ์หรือดอกไม้พันธุ์ที่สูงมีราคาเฉพาะกลุ่มแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจที่นับวันถ้าเราสร้างมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องถูกทางถูกเวลามันจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของประเทศที่สูงทีเดียวนะครับและวันนี้ทำไมเดินหน้าประเทศไทยจึงได้เชิญทั้งสองท่านนี้มาเพราะชี้เห็นนะครับว่าความสวยงามนี้คือเม็ดเงินมหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นแนวโน้มและเป็นนโยบายที่ชัดเจนของรัฐบาลในอนาคตต่อไปด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ครับวันนี้ผมบัญชาชุมชัยเวชและแขกทั้งสองท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ